Smart Watch ที่คนชอบเล่นกอล์ฟควรมีกับ Garmin Approach S70 ครับ ครับก็ทำไมพี่ถึงเลือกซื้อเจ้า Garmin นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้า S70 ตัวนี้นะครับตอนแรกพี่มี choice อยู่ด้วยกัน3 choice ทุกคนก็คือเป็นตัว Galaxy Classic นะครับเวอร์ชัน6 แล้วก็ choice ที่ 2 อยากได้ Smart Watch เหมือนเดิมนะครับก็คือเจ้า Venu เนาะของ Garmin เหมือนกันจะเป็น Garmin รุ่นที่เป็น Smart Watch นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้อยู่ใน choice ของผมก็คือ S70 นะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าในที่พูดมาทั้งหมดอ่ะมันจะอยู่ในหลักหมื่นถึง 15,000 เท่านั้นนะครับจะมีเจ้าตัวนี้ตัวเดียวที่ข้ามไป 23,999 นะครับก็ราคามันค่อนข้างสูงแต่ว่าที่ผมซื้อเจ้า S70 ตัวนี้นะครับเพราะว่าตระกูล Approach นะครับจะเป็นตระกูลเกี่ยวกับการเล่นกอล์ฟเนาะแล้วตอนนี้ผมค่อนข้างที่จะสนใจในการเล่นกอล์ฟนะครับก็เลยเลือกตัวที่มันใช้กับกอล์ฟได้ดีแล้วก็แบตหมดช้าด้วยดีกว่าแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่พี่ซื้อตัว Approach ตัวนี้นะครับเพราะว่า Approach ตัวนี้มันเพิ่งออกใหม่ทุกคนพี่เดาว่าจาก S42 มา S62 มันออกมาตั้งแต่ปี 2563มั้งครับแล้วก็ 3 ปีถึงจะออกอีกรุ่นหนึ่งพี่ก็คิดว่าตัวนี้น่าจะอยู่ได้อีกสักปี 2 ปีก็ยังเป็นรุ่นใหม่อยู่ก็เลยเลือกเป็นเจ้า S70 ตัวนี้ครับสำหรับฟีเจอร์เด็ดๆของตัวนี้ที่พี่ชอบนะครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของ GPS นั่นเองก็คือเจ้า GPS นะครับรุ่นใหม่เนี่ยจริงๆบอกว่าทั้ง 2023 นะครับมันสามารถรับได้หลายดาวเทียมนะครับแล้วก็สามารถรับได้หลายความถี่ด้วยครับอันที่ 2 ที่ชอบก็เกี่ยวกับกอล์ฟโดยเฉพาะเลยครับก็คือเรื่องของ Playline Distance นะครับที่เราสามารถดูลมดูฝนได้นะครับแล้วก็สามารถมีการแนะนำว่าเราควรตีไปที่เท่าไหร่นะครับจะเหลือขึ้นอีกเท่าไหร่เหลือ approach อีกเท่าไหร่นะครับก็ green contour นะครับซึ่งมันสามารถดูกรีนได้ทุกคนว่ากรีนเนี่ย slope เป็นยังไงนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนว่าตัว green contour ตัวนี้นะครับเราต้องจ่ายเป็น Subscribe รายเดือนเพิ่มนะทุกคนแต่ว่าคนที่ซื้อตระกูล Approach นะครับก็จะได้ทดลองฟรี 1 เดือนนะครับถ้าถูกใจเราก็ซื้อแต่ว่าถ้ายังไม่ถูกใจนะครับเราก็ให้แคดดี้ช่วยดูเหมือนเดิมก็ได้ครับแล้วก็ซีรีส์ปี 2023 นะครับทุกคนก็ต้องบอกก่อนว่าเพิ่มจากชนิดกีฬานะครับจากเดิมที่มีแค่ประมาณ 20 กว่าชนิดกีฬานะครับเป็น 40 กว่าชนิดกีฬาแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นวิ่ง trail นะครับพายเรือคายักหรืออะไรแบบเนี้ยก็มีเพิ่มมาด้วยครับทุกคนโอเคครับต่อไปเราพูดถึงเรื่องของ feeling การใส่เนาะซึ่งผมเลือกเจ้าตัวนี้ครับก็ต้องบอกก่อนว่า S70 นะครับมันมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีมีสีดำนะครับสีเทาแล้วก็สีขาวนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะผมไม่ชอบเรื่องนี้เรื่องหนึ่งนะครับคือ Garmin เนี่ยบังคับว่าถ้าคุณอยากได้สีดำคุณต้องไปซื้อตัวท็อปเท่านั้นนะครับก็เจ้า Garmin รุ่น Approach S70 นะครับจะมี 2 ไซส์ด้วยกันทุกคนก็คือ 42 นะครับกับ 47 ตัวนี้ผมเลือกเป็น 42 เนาะเพราะว่าข้อมือผมค่อนข้างเล็กสำหรับรุ่น 42 ที่พี่ใช้นะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ 44 กรัมนะครับซึ่งก็บอกว่ามันก็ไม่ได้หนักอะไรมากทุกคนแล้วเวลาเราใส่นะครับก็รู้สึกสบายด้วยนะครับ balance ดีไม่ได้รำคาญข้อมือหรือว่าอะไรนะครับอันนี้ก็ถือว่าใส่แล้วก็รู้สึกว่าภาพลักษณ์ยังดูดีอยู่นะครับแล้วก็สามารถใส่ได้ทั้งลุคทำงานหรือว่าเป็นลุคเล่นกีฬานั่นเองทุกคนต่อไปนะครับก็จะมาพูดถึง feeling การใช้งานนะครับแล้วก็สัมผัสหน้าจอนะทุกคนก็ต้องบอกว่าจอเนี่ยมันเป็น AMOLED ต้องบอกก่อนว่าชัดมากเดี๋ยวผมลองเปิดกอล์ฟให้ดูนะคือกอล์ฟรุ่นเก่าครับทุกคนเราจะดูได้แค่กรีนแล้วเราไม่สามารถลากได้นะครับเราจะทำได้ก็คือกดดูอุปสรรคข้างหน้าแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่ตัวนี้ทั้งหมดนะครับหรือว่าตัวที่อัพเวอร์ชันแล้วจะกดได้เลยว่าถ้าเราตีข้ามทรายถ้าเราตีตรงนี้มันจะเป็นระยะเท่าไหร่และเหลือขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับซึ่งจอมันก็จะค่อนข้างที่จะชัดมากนะทุกคน ส่วนในเรื่องของ feel การสัมผัสนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไม่แพ้ smart watch อื่นๆเลยนะทุกคนผมว่าใช้มามันก็คล่องตัวดีนะครับแต่ที่ชอบที่สุดคือเรื่องของสีเนาะสีมันค่อนข้างที่จะสดแล้วก็สวยดีนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตตัวหน้าปัดดีๆนะครับจะเห็นว่าตัวเลขที่กำกับหน้าปัดนาฬิกาอยู่เนี่ยมันไม่เหมือนปกติทุกคนปกติมันจะเป็น 15 30 45 ใช่ไหมครับก็คือบอกเรื่องของนาทีแต่ตัวนี้เนี่ยจะเป็น1ถึง18นะครับก็บ่งบอกถึงการออกรอบ1ครั้งนะครับก็จะมี 18 หลุมใช่ไหมทุกคนถ้าสมมติว่าเราบันทึกแล้วว่าจบหลุมแรกนะครับสกอร์เราออกที่ par เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวใช่ไหมครับทุกคนถ้าเราออกเบอร์ดี้ มันก็จะเป็นขึ้นเป็นสีฟ้านะครับแต่สำหรับใครที่ออกโบกี้นะครับก็จะเป็นสีส้มแล้วถ้าเราออก double bogey เนี่ยก็จะเป็นสีแดงก็จะบ่งบอกได้ว่าหลุมที่ผ่านมาเนี่ยเราตีเป็นไงบ้าง feel ของปุ่มด้านข้างนะครับต้องบอกก่อนว่า feel เหมือนนาฬิกาดีๆอะไรทุกคนค่อนข้างที่จะแน่นนะครับแล้วก็กดสะดวกนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้แบบว่าเป็น smart watch แล้วปุ่มมันจะแบบว่าดิจิตอลไปหน่อยมันจะกดอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่นะครับ feeling การกดค่อนข้างที่จะดี ในส่วนการเชื่อมต่อกับมือถือนะครับก็จริงๆผมเคยใช้แต่ Apple Watch มาเนาะก็คล้ายๆกันทุกคนก็คือเราโหลดแอป Garmin Connect มาใช่ไหมครับแล้วก็เวลาเปิดเครื่องเนี่ยมันจะมี QR code ให้สแกนใช่ไหมครับเราแค่สแกน QR code ปุ๊บเขาก็จะ match กันเลย อย่างที่ผมบอกไปนะครับรุ่น Approach เนี่ยจะไปเข้าที่ Garmin Golf เนาะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Garmin อื่นๆ จะเข้าที่ Garmin Connect นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อแตกต่างของรุ่น Approach นั่นเองทุกคน ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของหน้าจอเนาะสำหรับใครที่ชอบปรับแต่งหน้าจอนะครับก็ต้องบอกก่อนว่า Garmin เองเนี่ยตัวรุ่นนี้มันไม่ได้ปรับได้เยอะมากเท่ากับตัว Apple Watch เนาะที่ผมใช้มาก่อนนะครับที่สามารถโหลดอะไรเข้าไปได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาคุณซื้อมาเนี่ยมันจะมีค่า default ที่สามารถปรับจากนาฬิกาได้เลย ก็คือกดตรงกลางนะครับปุ่ม Home แล้วก็เข้าที่ Watch Face นะครับซึ่งเข้าไปเนี่ยมันจะ fix มาให้แล้วนะทุกคนแต่ว่าเวลาเราไปกดเข้าที่แอป Garmin Connect นะครับมันจะขึ้นว่าให้มาเซตที่ตัวนาฬิกาเท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะทุกคนเราสามารถไปโหลดได้นะครับโหลดผ่านแอปชื่อว่า IQ ของ Garmin นะซึ่งในแอป IQ นะครับก็จะมีเป็นหน้าจอแนะนำมาเต็มไปหมดเลยครับเราสามารถไปดูได้ว่าไซส์นาฬิกาของคุณนะครับเป็นไซส์เท่าไหร่นะครับก็จะบอกเลยว่า 42 ทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับก็ไปโหลดมาว่าคุณชอบแบบไหนชอบคลาสสิกชอบอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าจะทำให้มันแบบเป็นเหมือนนาฬิกา classic watch เหมือนพวก Apple Watch หรือว่าพวกนาฬิกา Galaxy เนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ว่าถามความหลากหลายเนี่ยก็คือมีให้เลือกหลากหลาย สามารถไปโหลดได้นะครับที่แอป IQ ต่อไปก็มาพูดถึงแอปนะครับว่าตอนนี้พี่ใช้แอปอะไรกับเจ้า Garmin ตัวนี้บ้างนะครับก็แอปหลักๆที่ใช้นะครับมันไม่ได้เป็น smart watch เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เราใช้หลักๆก็จะเป็นของ Garmin โดยตรงเลยนะครับก็จะมีชื่อว่า Connect IQ ที่เอาไว้โหลดธีมนะครับแล้วก็ถ้าเราใช้เป็นรุ่นกอล์ฟนะครับ Garmin Connect กับ Garmin Golf เนี่ยมันเซตค่าได้เหมือนกันเป๊ะๆเลยทุกคนเราสามารถเลือกที่จะเซตในกอล์ฟอย่างเดียวก็ได้ หรือถ้าใครที่ไม่ได้เล่นรุ่นกอล์ฟหรือไม่ได้ตีกอล์ฟนะครับมาใช้ที่แอป Garmin Connect อย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แอป IQ เนี่ยจะมีไว้แค่โหลดอย่างเดียวเลยโหลดหน้าจอโหลดธีมโหลดอะไรแบบนี้นะครับก็จะมี 3 แอปด้วยกันที่ใช้อยู่ แต่ว่าถ้าใครมีแอปอื่นดีๆที่มันควรใช้คู่กันก็แนะนำผมด้วยนะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงเรื่องแบตกันบ้างนะครับ ซึ่งตัวแบตเองเนี่ยเขาเคลมไว้ว่ารุ่น 42 นะครับ สามารถใช้ได้ 14 วันนะครับ แล้วก็ถ้าเปิด GPS เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณ 15 ชั่วโมง พี่ลอง test คร่าวๆนะครับว่าพี่ชาร์จไป 100 เต็มนะครับ ออกรอบตอน 7 โมงเช้าก็คือเราใส่นาฬิกาตั้งแต่ประมาณสัก 6 โมง 6 โมงครึ่งออกไปเนาะ แล้วก็โหลดสนามโหลดอะไรเนี่ยครับ จบประมาณสักเที่ยงเนี่ยมันจะอยู่สักประมาณ 60-55 นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าแบตเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่นานกว่า Apple Watch สำหรับใครที่ใช้ Apple Watch มาแล้วชาร์จทุกคืนนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าใช้เนี่ยสวรรค์ครับ แล้วก็ตอบโจทย์ในเรื่องของการเดินทาง เพราะว่าการเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยพี่เดินทางไปอ่ะไม่อยากพกสายหลายสายทุกคน ก่อนหน้านี้มี Type C ใช่ไหมครับ มี Lightning แล้วก็ต้องมีไอตัวชาร์จ Apple Watch อีกใช่ไหมครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น <laughs> Type C หมดเลย แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้ไปนะครับ ก็ไม่ต้องพกสายชาร์จเลยอย่างน้อยก็อยู่ได้ 14 วันสบายๆทุกคน ส่วนสำคัญที่สุดนะครับที่พี่ตัดสินใจซื้อตัวนี้ก็คือเรื่องกอล์ฟใช่ไหมครับ เราจะไม่พูดเรื่องกอล์ฟเลยเนี่ยก็ไม่ได้นะทุกคน ก็ต้องบอกกันว่าตัวนี้ที่พี่เลือกซื้อมาเพราะมันเป็นเรื่องของกอล์ฟโดยเฉพาะใช่ไหมครับ ก็อย่างเมื่อกี้ที่เราบอกไปนะครับในเรื่องของระยะเวลาในการใช้งานเนาะ ก็คิดว่าถ้าคุณออกรอบทั้งวันเนี่ยก็คือออก 36 หลุม ก็คือออกเช้าออกบ่ายนะครับ ซึ่งผมว่ามีทุกคนทุกคนเคยออกอยู่แล้วล่ะนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นกอล์ฟมากๆนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าออกเช้าออกบ่ายเนี่ยมันก็ยังอยู่ได้สบายๆนะครับ เพราะว่าพี่ลองแล้วแหละ 1 รอบอย่างที่บอกทุกคนไปน่าใช้ประมาณ 40%เนาะกับ 5 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็แปลว่าเราออก 2 รอบเนี่ยมันก็จะตกสักอาจจะเหลือโพเพสัก 20 อะไรแบบนี้แบตตอนเรากลับบ้านนะครับ ก็ต้องบอกกันว่าพร้อมมากนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันกอล์ฟโดยเฉพาะรุ่นใหม่ที่มันสามารถลากแตะได้เนี่ยทุกคนมันดีมากๆ มันดียังไงนะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะวางแผนได้ว่าเราจะตีไปที่เท่าไหร่นะครับ อย่างผมเนี่ยตีได้ประมาณ 155 หรือ 160 นะครับ เราก็จะกดไปเลยว่าถ้าผมตีเหล็ก7ไป 155 ผมจะเหลือ approach ขึ้นกรีนอีกเท่าไหร่นะครับ วางแผนการเล่นได้ แต่ว่ามันก็มีข้อที่เรา concern เหมือนกันก็คือในเรื่องของธงนะครับ ต้องบอกก่อนว่าธงในที่นี้เขาจะมีบอกธงหน้าธงกลางธงหลังนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยสามารถมาเลื่อนธงเองได้ก็คือใช้การกะเอาอ่ะทุกคนมันไม่แม่นนะ ต้องบอกก่อนว่าวิธีการใช้ของพีครับใช้แค่ดูถึงระยะขอบกรีน ก็คือดูแค่ว่าจะขึ้นกรีนเนี่ยใช้ระยะเท่าไหร่ 60 หลา 50 หลา หรืออะไรแบบนี้ครับ เราใช้แค่นั้นเลย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเราฟังจากพี่แคดดี้เอาหรือว่าดูจากเสาด้านข้างเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็มาพูดถึงฟังก์ชันที่ผมมองว่าดีแล้วกัน ก็คือฟังก์ชันของแคดดี้เสมือนที่คอยช่วยเหลือเรานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าฟังก์ชันนี้เนี่ยทุกคนต้องไปเปิดใช้งานก่อนนะครับ แล้วก็ต้องออกรอบ 5 ครั้งก่อนนะครับ เขาจะบันทึกเอาไว้ว่าในการตีเป็น1ครั้งเนี่ยเราใช้เหล็กอะไรนะครับพอเราตีไปเสร็จปุ๊บเขาก็จะจับว่าเราอยู่ตรงนี้กำลังจะตีครั้งต่อไปใช่ไหมครั้งที่คุณตีมาตรงนี้คุณใช้เหล็กอะไรเขาก็จะบันทึกไว้ว่าเหล็กเนี้ยคุณตีระยะเท่านี้นะ แล้วก็ตีไปต่อเขาจะถามเหมือนเดิมอีกว่าเหล็กเนี้ยคุณใช้ระยะเท่าไหร่นะครับกี่พัตอะไรแบบนี้นะทุกคน แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับก็จะมีเรื่องของ Green Contour ที่เอาไว้ดูกรีนนะก็ต้องบอกกันว่าเจ้าแอปตัวนี้ถ้าเราจ่าย subscribe แบบที่พี่บอกเนาะข้อดีเลยคือดูกรีนได้แล้วพี่คิดว่าค่อนข้างแม่นนะครับเขาถึงโปรโมทเรื่องของกอล์ฟ 100% ขนาดนี้นะครับแล้วก็ต่างชาติเองก็มีการใช้งานกันเยอะนะครับแต่ว่าในไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพี่ไม่ทราบจริงๆว่ามันแม่นแค่ไหนนะครับแต่คิดว่าคงจะแม่นในระดับหนึ่งนะครับนอกจากตัว Green Contour แล้วเนี่ยก็มีตัวโปรแกรมที่ชื่อว่า Playlight นะครับก็ตัว Playlight Distance เนี่ยมันจะบอกว่าลมเป็นยังไงนะครับฝนตกหรือเปล่าต้องเผื่อเท่าไหร่นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยนักกอล์ฟที่ดีมากๆนะครับก็อย่างที่บอกว่า ยิ่งเรารู้ข้อมูลเยอะกว่าโอกาสในการจะทำคะแนนหรือว่าทำผลงานได้ดีกว่า มันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วใช่ไหมครับก็เจ้าตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าฟังก์ชันกอล์ฟเนี่ยตอบโจทย์มากๆ แล้วก็ชอบมากๆเลยครับสรุปนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ Garmin เลยนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าตัวพี่เองเนี่ยเดิมใช้ Apple Watch มาใช่ไหมครับการใช้งานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าอาจจะดูได้ลำบากถ้าพี่พูดตรงๆเนาะอย่างเช่นผมยกตัวอย่างเลย ทุกอย่างที่เป็นแชทนะครับไม่ว่าจะเป็น Message Facebook Message Line อะไรแบบเนี้ยมันขึ้นเป็นแบบข้อความหมดเลยทุกคน พี่ก็จะดูไม่ได้ว่า เอ๊ะไอ้นี่มาจากแอปอะไร เราต้องจำชื่อนะครับ แล้วก็ตัวพวกที่มันใช้เป็นตัวประหลาดประหลาดตัวแบบว่าตัวหนังสือประหลาดอะไรแบบนี้ครับ ก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันนี้เหมือนจะดาวน์โหลดได้เนาะ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมา มันก็เลยยังขึ้นเป็นภาษาประหลาดอยู่นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าการดูเรื่องของหัวใจสุขภาพเนี่ย อันนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแนะนำเนาะ แต่ว่าสำหรับใครที่อยากใช้ smart watch ที่ใช้แทนโทรศัพท์ได้ในบางเวลาที่เราไม่ได้อยู่กับโทรศัพท์อ่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่า smart watch ตอบโจทย์กว่านะครับ ก็ดูการใช้งานด้วยว่าคุณใช้งานแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ซื้อมาเพื่อใช้เล่นกอล์ฟอยู่แล้วแหละ ก็เลยคิดว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะโอเคครับ และสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่ยังมีคำถามนะครับ หรือว่าอยากดูพีไปออกรอบแล้วพีใช้เจ้านาฬิกาตัวนี้ทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ถามพีมาได้เลยว่ามีคำถามอะไรสามารถถามได้นะครับ สุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากกดติดตามนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็กด Subscribe ช่อง PNapat ด้วยนะครับ และคลิปหน้าพี่จะมารีวิวอะไรนะครับ เรามาติดตามกันครับ